ใช้เพจอัพของให้
ผมไม่ได้เอา ดีมากดีมากเราเสียบต่อเลย
เฮ้ย ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไม่ยัง ต่อคนนี้ส่งไม่เฉย
ล้ม ตกไหม
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
แย่แล้วมันเห็นแล้ว
เฮ้ยตก
สวยสวยสวย อุ้ย
ไอ้มันบอกน้ำ
Quá cao cường. Và đây là Florentino. Phải nói là
Đây là Florentino. Đây là Florentino.
เฮ้ยคิดออกแล้ว หาคนนึงล่อให้มันแถบหายแล้วอีกคนกินยาล่องหนไปเสียบแล้วก็ไปขุดเลย
เสียบ
ใช่ แบบเตรียมรอเสียบต่อเลย ฟังดูแปลกๆว่ะแต่มันก็คือแผนอะ โอเคติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
หมดไหม
น้ำเข้าไปคนเดียว
แบบเข้าโดดๆเลยใช่ไหม
น้ำวิ่งน้ำเข้าไปคนเดียว เดี๋ยวเขากำลังไปเขากำลังไป
เดี๋ยวฟอร์เรน
น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ฐานมันใช่ไหม
ดูฐานมันด้านบนด้านบน ยิงใครไม่ได้เลย โอเคเรายิงถึง เอ้าอะไรวะ What ตายเฉย
น้ำอยู่อ๋อเห็นแล้ว
Và đây là Florentino.
เอ้าลูกธนูกูหายไปไหนวะ
เดี๋ยวนี้จบคนแรกเมมเครื่องเขาอาจจะเต็มวันนี้ก็ได้นะปัดโธ
ได้แล้ว อุ้ย เตียงมันจะแตกอัตโนมัติ
เออว่ะ งั้นเราคงต้อง ใช้เพจอัพของให้
ผมไม่ได้เอา ดีมากดีมากเราเสียบต่อเลย
Và đây là Florentino.
อุ้ย อีสวยสวยสวย โก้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  โอ้
แต่มันไม่มี obsidian เขาเก็บ obsidian ทัน
เวลาจากลาผ่านนี่แล้วแหละ เวลาแล้ว ตึงจริง กะจะมาเล่นขำๆ
เออทำคำ ตกใจหมด
เฮ้ยใครมีเพชรอีกอันหนึ่งบ้างวะน่ะ
มี
แค่ไม่ได้
ขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยวอ๋อ
ขอหน่อยขอหน่อย มา 30อัน
อะไร
protection
เอ้ยมันมากลาง3คนเลยมันมากลาง3คนเลย
เฮ้ยงั้นลงตัวที่ฐานลงตัวที่ฐาน
เดี๋ยวเราดักหลังมัน เอง พยายามหลอกล่อเอาไว้ เดี๋ยวเรารอหลอยหลังพวกมัน
ตีเขาว่าหลอกล่อนี่พวกเราต้องตายแน่เลยจี
ไม่พวกเองอยู่ฐานไงพยายามป้องกันตัว เดี๋ยวเรารอแบบจังหวะแบบหลอยอ่ะ
นี่มันนานมากเลยนะเนี่ย
1 ทุ่มแล้วจี
ใช่ ดีนะที่อัดไม่ หมายถึงแบบ อัดตั้งแต่1
ไม่งั้นถึง2 ทุ่มแน่นอน
ดูว่าฟอร์เรนเวอร์ชัน Minecraft จะรอดไหมฮะ
ทำเกาะคนแน่นอน
เออ
เป็นคำๆเจอเป็น มันกำลังฟาร์มเอ็มร้อย
ใช่อยู่ตรงกลางเลย
เปล่าวะ ใช่อยู่
3 คนเลย
กลางหมดเลย คือเราจะรอจังหวะแบบมันยืนอยู่บนบล็อกอะ
เฮ้ย
อยู่กัน 3คนอะแล้วเราจะสแปมโบแล้วก็ไล่ตี
เฮ้ย มากันแล้วมากันแล้ว
มาแล้วเหรอเตรียมธนูแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีกหนึ่งคนไปไหนวะ เหี้ยตก
อ๋อ
เอ้า ตกปะ
ไม่ตก
เอ้า ไม่ตกไปเฮียละ
ไม่เขาหมายถึงฝั่งมันอะ เกาะเพชรหนึ่ง
เราก็ลองเนียน
อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ อีกคนหนึ่งโอเคอยู่สองคนสองคนอยู่ตรงกลาง สองคนอยู่ตรงกลางอีกหนึ่งคนอยู่ฐานมัน
โอ้จีแย่ละรู้บอกเองโคตรปิงอ่ะ
หรอ
เออ
น้ำอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงกลาง บนหลังคา
อ๋อ
เราเลยรู้ไงว่ามันทำอะไรกัน มันไม่ยอมตอบบล็อกกัน หรือมันฟาร์มอินเดอร์
ว่าใช่ คำนวณแรงลมเหรอ
กำลังไปกำลังไปแล้วหนึ่งกำลังไปแล้วหนึ่งกำลังไปแล้วหนึ่ง อามังอัสกำลังไป ไม่ไม่ไปซุ่มเฉยๆไปซุ่มเฉยๆ ถ้าพวกเองใครสัก เฮ้ยตอนนี้มารับฐานอยู่ถ้าพวกเองลุมมันก็น่าจะชนะนะ
เออ
เฮ้ย ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไม่ยัง ต่อคนนี้สูงไม่เฉย
ล้ม ตกไหม
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
แย่แล้วมันเห็นแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยตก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 
สวยสวยสวย let's go อ๋อ shit
ข้างล่างข้างล่างน้ำข้างล่างน้ำ
มันกำลังขึ้นมาเหรอ
มามันกลับไปฐานมันแล้วกลับไปฐานมันแล้วโอเควิ่งมัน
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
อีกคนหนึ่งกำลังวิ่งมามันสลับกันมากอเหล็กกอเหล็กกอเหล็กมีแอปเปิลทอง กำลังทำอะไรสักอย่าง
หาที่ landing อ่ะ อุ้ย
Phải nói là
แอปเปิลทองน้ำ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 
quá cao cường. Và đây là Florentino. Phải nói là đây là Florentino.
Mình đây là Florentino. Florentino ơi, một tình huống muốn phải nói là cực kỳ
อุ้ย
แอปเปิลทองน้ำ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 
Lên
เอ็งไป เสิร์ฟมา
Hùng nhìn em quay con đi má, nó chết lặng cháu dù rằng mình em
หนีหนี จีเอ้ยน้ำดาบเพชรดาบเพชรนะ จีจีไปเสิร์ฟน้ำจีจีจีไป
น้ำอยู่ไหนล่ะ
ตรงกลางตรงกลาง
Phải nói là
กำลังไปกำลังไป
quá cao cường.
ฝากด้วยจี
จีดาบเพชรก่อเพชรจี <laughs> ขายด้วยเหรอ จีตีดิตีดิตี
มันรู้ป่ะ
มันรู้จีมีคนรู้ดิวะมีคนตามเองต้องหลายคนนะจี
ตะกี้เราน่าจะตีมันว่ะ
เองน่าจะตีนะจีเองแบบ
มันจะได้เสียเลือดเยอะๆจีจะได้ตีต่อ
ตีแล้วปุ๊บ เอาหัว ตีปุ๊บหายตัวหัว ทำไมมันขึ้นว่าหมวกอยู่บนหัววะทำไมมันขึ้นแบบนั้นวะของงง เฮ้ยเอโนโปเหยียดเค
เตรียมหนีเหรอจี
มาแล้วจีเอง
มันกำลังโดดสูงมันมียาจำรูจี
จีวาร์ปไปบ้านเหลืองได้ไหม ได้หรือเปล่าหรือว่าไม่
เออมันกำลังโดดเข้ามาจี
จียา
มันกินยาจำรูอีกแล้ว
ยานี่ยาวิ่งเร็วแล้วจี อุ้ยไม่มียาหมดเลย จีไฟบอลไฟบอลจีไฟบอลไฟบอล
แก โอ้ โอเคมันตามมามันตามมา
Và đây là Florentino.
อุ้ย
Và đây là Florentino.
วาร์ปได้ป่ะวาร์ปอีกได้ป่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหดูมันเล่นดิจีเมื่อกี้เองเกือบชนะอยู่แล้วเว้ยจี อีกตาเมื่อไหร่
ไปละบายครับ
ไม่ระเบิดละ
ครับ
มัน
Dù rằng mình em đã có.